สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ตุ๊กตา มื้อนี้พามาเลี้ยงงัวจ้า มื้อนี้เป็นผู้สาวเลี้ยงงัว พุ่น งัวเขาเจ้ากะฮ้องเอิ้นอยู่พุ่น เลี้ยงงัวในห้วยเด้นี่จ้ะ ตัวนี้เป็นห้วยเด้ น้ำในห้วยบ่มีน้ำห้วยแห้งเบิดแล้ว พอแต่น้ำห้วยแห้งหญ้าก็เกิด เอางัวลงเลี้ยงในห้วย เพราะว่างัวก็บ่มีหญ้ากินแล้ว บ่มีหม่องไปเลี้ยง เลี้ยงนำคูห้วย เลี้ยงในห้วยแหน่ ทางนี้เป็นไฮ่นา ทางนี้บ่มีน้ำใส่ ข้าวก็บ่งามปานใด ทางนี้ติดห้วยบ่มีน้ำ นาติดห้วยแต่บ่มีน้ำใส่ข้าว อันนี้หลักไฟงัวเด้อจ้ะนี่ เป็นลวด ขึงลวด ขึงลวดปล่อยไฟ กันงัวไว้บ่ให้งัวลงข้าว เวลาเราปล่อยงัวมากินนำข้างคูห้วย ขึงอ้อมไว้เบิดเลยเด้อจ้ะ ขึงอ้อมตรงใดที่มันเป็นทางใหญ่ๆ ทางรถแล่น ขึงอ้อมไว้ให้งัวเราได้ย่างไปหากินหญ้า วันน่ะลูกชายใหญ่อะ เอ้ย พากันย่างรวยๆ พู้นงัวเขาเจ้าอยู่ในคอก เขาเจ้าบ่ได้ปล่อย เขาเจ้าตัดหญ้าให้มันกิน ห้าวคักปุ้ย พุ่นน่ะ เอ้ย โตตึงเด้อนั่น โตตึงเด้อนั่น เอ้ย เผลอบ่ได้เด้อนั่น ความดื้อความมึนนี่เป็นของเธอเลยล่ะ ฝั่งพุ้นเพิ่นก็ปลูกหญ้า หญ้าเพิ่นปลูกหญ้าหลายฝั่งพุ้น ของตุ๊กตาปลูกหญ้า หญ้าบ่ทันได้เกิด หญ้าบ่ทันได้งาม ก็เลยยังบ่มีหญ้าให้งัวปานใด ก็เลยต้องปล่อยเลี้ยง หาเลี้ยงนำคูห้วย นำทาง ยามแล้งก็อยู่แต่ในนาเจ้าของนี่แหละจ้ะ เลี้ยงอยู่แต่ในนาเจ้าของ บ่ได้ออกไปทางนอก เพราะสมัยนี้นี่ เลี้ยงงัวนี่ก็เลี้ยงอยู่แต่ในนาเจ้าของเลยเด้อจ้ะ คันสิไปเลี้ยงนาผู้อื่นนี่เขาก็สิให้เช่าเอา คันอยากไปเลี้ยงในนาเขา สมัยนี้นี่เลี้ยงงัวเราต้องมีหญ้าปลูกหญ้าไว้ให้งัว บ่ซั้นเมื่อยแท้ๆเลยคนเลี้ยงงัวนี่ คันบ่มีหญ้าคันบ่ปลูกหญ้าไว้ให้นี่ เราไปหาตัดหญ้าทางอื่นนี่โอ้ย กว่าสิได้กลับมา ข้าวงายก็สิบ่ได้กิน แต่คันมีหญ้าเป็นของเจ้าของนี่ ตัดใส่ฮางไว้ปล่อยออกมากินยามมื้อเช้า บ่ายๆก็จั่งปล่อยย่าง ย่างนำคูห้วยแหน่ย่างนำทางแหน่ ย่างนำคูสระแหน่ มาเลี้ยงงัวซอยแหน่เด้อผู้ใดว่างก็ได้ผู้ใดมักอยู่จั่งซี้เด้อ แต่ว่าบรรยากาศดีจ้ะวิวดี ผู้ใดที่ อยากเลี้ยงงัว มาเลี้ยงซอยสาวตุ๊กตาก่อนเด้อ มาลองเลี้ยงซอยสาวตุ๊กตาก่อน อย่าฟ้าวไปซื้อมาเลี้ยง มาเลี้ยงนำสาวตุ๊กตาก่อน ปกติซุมื้อนี้ยามมื้อแลงนี่ สิตัดหญ้าใส่ฮางไว้ให้ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ตัดหญ้าหญ้าบ่ค่อยมีแล้วก็เลยปล่อยออกมาเลี้ยงนำคูห้วย เพราะว่าเห็นหญ้านำคูห้วยมันทรงสีหลายๆ ปล่อยมาเลี้ยงนำคูห้วยคือสิดีกว่า เราก็ย่างมาเบิ่งนำ ถึงแม้ว่าเราสิล้อมลวดไฟ ไว้เราก็ต้องย่างมาเบิ่งนำ เพื่อมีลวดขาดเพื่อมีหลักล้ม แต่ว่ามื้อนี้บ่มีพนักงานมาเลี้ยงงัวซอยเด้อมื้อนี้ พนักงานไปทางไหนเบิดดูนี่ พนักงานสี่ขา บ่มาเลี้ยงงัวซอยเลยมื้อนี้ หญ้าฝั่งทางพู้นเพิ่นก็หลายหลายนำข้างคูห้วยฝั่งทางพู้น พู้นหญ้าทางพู้นเพิ่นก็หลายแต่ว่าเพิ่นก็มีงัวคือกัน เลี้ยงงัวคือกันแต่ว่างัวเพิ่นบ่หลายงัวเพิ่น4-5ตัว งัวสาวตุ๊กตานี่10ตัว หาหญ้าให้บ่ทัน หาหญ้าให้แต่ละมื้อนี่โอ้ย เมื่อยคัก แต่ปานนั้นงัวก็บ่มีราคา คันสิปล่อยออกก็บ่มีราคาโพดงัวก็ได้ งัวบ่มีราคาแถมเป็นโรคอีก เดี๋ยวนี้โรคก็ยังโรคอัน lumpy skin ในงัวก็ยังระบาดอยู่ นี่อยู่ในคอกนี่ก็เห็นมีเป็นตุ่มอยู่ แต่ว่าก็ให้หมอเพิ่นมาเบิ่งให้แล้วให้ยาแล้ว จั่งซี้ละจ้า ชีวิตผู้สาวเลี้ยงงัว ผู้สาวบ้านนา ลาออกจากงานประจำ มาอยู่บ้าน มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มาเลี้ยงงัว เอาละจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาแหน่เด้อจ้า แต่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ